มองไม่เห็นเขาเดินทางนี้
เนี่ย
เขาไม่ตั้งใจอย่างนี้เขาไม่ตั้งใจ
เขาไม่ได้ตั้งใจ
ก็นะไม่ใช่คนรักแน่นะ อืมเขาเสียบไปได้เลยป่ะ
เดี๋ยว
นั่นแหละบอกว่าเสียบได้กุญแจ
ผมนึกว่ามีแต่ของ Honda ยามาฮ่าก็มีนะพี่ส่วนมากเจอแต่ของ Honda อย่างนี้เห็นไหมพี่ ผมบังไหมครับ ไม่บัง
ไม่ไม่
น่าผมบอกนะ
รวบผมอยู่
แต่ก็เย็นๆถ้าคนรักเขาไม่อยู่อย่างนี้นะ นี่ไม่ไม่ได้นะ
ถ้ากลับมา รู้ว่ารถตัวเองก็หมดหมดน้ำมันแล้วแหละ
นั่นออก
เพราะมันเปิดฝาไอ้นั้นกระโปรงไม่ได้ใช่ไหมอ่า มันจะเปิดตรงนี้ได้
อย่างนี้การเป้ากันนี้ไปใช้ก่อนเดี๋ยวมาได้ไหม
ไม่เข้า ลองแล้วไม่เข้า
เดี๋ยวไม่เป็นไรตอนนี้เราเราเช็คทางทะเบียนราษฎร์อยู่
วัดวัดไหนนะ
ไม่ทันได้มอง
ถึงยายว่าไงมั่ง
ต้องไปโทษครูกันนะ
อืม
และและวัน
คือเขาไม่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 ได้โอนเลยนี่หว่านะ โอ้เจ้าโค้งมันใช้ไม่ได้เดือนโน้นที่มันจะใช้ตัว คือตอน
ใหญ่อายุกี่ปีได้
ยนปิดลานตรงนั้นเลยเราเป็นป้าเราแหละเรามาถึงแกเกียร์กระเทียบไปเลย กัน เช็คเนี่ยมันไป ไป เนี่ยเนี่ยทิ้งรถเราอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าป้ามาแค่นี้เลย ไม่ไม่ ไม่ป้าป้ายายยายก็ยายก็ครับไป
ทำไมพาไปหลายวัน
ตอนป้าเจ้าโค้งมันขายคนอีกคนหนึ่ง ที่นี่คนหนึ่งขายมาให้น้องเขา ได้ได้
ถึงนานๆก็จ่าย เก็บไม่ได้จ่าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วป้าเนี่ยสีเดียวกันเลยมันอะไรถูกปิดก่อนอะไร
นี่เจ๊ได้เจ๊งลงกันเลยได้ขี้เราไปก่อนเอา
เอาได้เดี๋ยวมาให้รวบรวมมาสักนิดนึงขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ
มันเขาจะมา ไม่ใช่ไม่ เพราะมันเปิดมันเปิดเบาะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่แกแก
เออเปิดได้เลย
เจ๊กันต้องว่าไปเลยแล้ว
อ่าพอไปแต่งเก๋ไม่ลงมาแล้วเอ้าไม่ใจ
บอกไว้บ้างบอกไว้บ้าง
ไม่ได้บ้านมัน
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ได้เวลาออกนอกเส้นทาง